ถ้า skin ฟลอเรนติโนที่เราคำนวณเมื่อกี้นี้ ก็ต้อง ไม่เกิน สัก ไม่เกิน180คัมภีร์เนาะ โอเคมาตอนนี้มีอยู่278ครับผม ครั้งแรกครับผม ขอให้โชคดีครับ ขอให้ skin ออก นะเมตตาเอานี้ดีกว่า นะคาถาเดิมนะ เมตตา ขอให้โชคดีครับผม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเรา ขอให้ได้ skin แตกตัวหลักบ้างเถอะ Have a nice day ครับผมไป มาดูกัน rate เป็นไง ในที่สุดก็มาแล้ว skin ที่อยากได้ของเรา เฟอเรนติโน
Appreciate the perfect music.
เอสเดเมอร์ครับผมที่สุด skin ไทยไวโอ Full Moon ก็เป็นของเราครับผมนี่
If he ever learns when to zip his mouth.
ท่ายืนแบบเท่ๆปึ๊บโจมตีปกติปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บเป็นไงเป็นไงสวยไหมสวยไหม เก็บดอก ปาดอกไปอู้ดอกเป็นแบบเต้นตึกๆนะมันเสียงมันจะรีกีตาร์ตอนไหนวะ เฮียเป็นแบบ เหมือนแบบเวทีอ่ะเอเค เวทีแล้วก็รีกีตาร์นี่โอ้โหโอ้โหปั๊บโอ้โหแล้วก็หมุนลงมาหมุนดาบ มาแล้วไวโอมาแล้ว ยิงปกตินะโห ก็สวยอยู่นะ skin ไทย เอ้ยสีสันสวยงาม colorful อ่ะ เฮ้ยเป็นรูปอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรดอก